อร่อยอร่อย ทั้งลุงทั้งหลาน ว้าว กับข้าวมายังไม่หมด คุณทิมกินข้าวผัด ข้าวผัด ผักรวม หลานสาวกินหยังก๋วยเตี๋ยวสิลูก กับข้าวยังไม่มา อร่อยอร่อยพาหลานสาวกินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว ลุงทิม
She asked me who bought the cookies. <laughs> You and Coco.
คุกกี้คุกกี้ผัดกลางสวัสดีครับวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องเราเด้อค่ะวันนี้มากินข้าวนอกบ้านอีกแล้วค่ะทุกคนร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านโปรดของคุณทิมเนาะค่ะเนาะถ้าถ้าร้านสาวมากค่ะทุกคนค่ะร้านสาวก็มักร้านนี้คือกันอยู่อ่าก่อนที่ถึงสตึกเนาะค่ะเนาะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ <laughs> แล้วก็อ่าสลัดค่ะทุกคนหอมสาหร่ายมาได้แต่เด้อบรรยากาศนอกบ้านค่ะวันนี้เป็นเพื่อน รู้เลยว่าตามไปก่อนวันนี้ไปเอาพุงใหม่มาแต่งค่ะเอาพุงไปกินหมูกินแซ่บบ่น้อยโนสุกัส
What you need? Mm-hmm.
สลัดอร่อยมาร้านนี้เลยพี่น้องแซ่บทุกคนค่ะเตียคุณที่มันกินอ่ะสลัดรวมเนาะค่ะเนาะส่วนนี้เรากินสลัดเนาะสลัดโรสนะ บรรยากาศ โอเคมากค่ะทุกคนค่ะลูกค้าเพิ่นกำลังเข้ามาเจ้าค่ะเนาะ นี่นอน
What? Socks.
แดดจ้าเลยค่ะทุกคนค่ะอยู่ข้างนอกแต่ว่าข้างในนี่คือเป็น เพิ่นมีพัดลมหลายเนาะเปิดแอร์ บรรยากาศโอเคมากเนาะ inside โอเค ร้อน
Mm-hmm. No, I got good fan.
อร่อย มื้อนี้บ่มีฝนค่ะทุกคนค่ะมื้อวานก็บ่มีฝนเนาะค่ะเนาะตกยามคืนก็ฝนก็บ่ตกค่ะ No rain yesterday holiday no rain all day all night เนาะ How many percent ตรงนั้น พยากรณ์อากาศลืมลืมเบิ่งค่ะเนาะค่ะเนาะ ลืมเบิ่งว่ามีฝนจักเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ข้าวหวานไป
Mm-hmm.
ทุกคนหลังจากกินอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะคุณทีมเพิ่นก็มาย่างหาเบิ่งผลไม้ผักสลัดเราที่เราเคยซื้อจากนี่ค่ะ มายามใดก็สิซื้อไปเนาะค่ะเนาะ Big one how much?
One hundred thirty-five for a kilo.
One hundred thirty ลูกละร้อยสามสิบค่ะทุกคนค่ะ อืม
That's no.
<laughs>
These I don't know how to tell
อืม
Just smell.
อืมแตงโมทุกคน อันนี้คือจากสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกเอง ทุกอย่างจากสวน ผักหมู่นี้คือกัน จากสวนทั้งนั้น อ๋อ you get already. How about แตงโม
No.
No. เพิ่นก็สิมีสลัดห่อสาหร่ายสลัดโหลดแบบนี้เนาะค่ะเนาะขายด้วย ผลไม้อืมผลไม้ โอ้ สีสวยมาก อืมลูกใหญ่มากอะทุกคนตักมาทายเด้อค่ะเด้อหลานสาวได้หยังลูกบ่เอาติเอออันนี้ไปกินหน่อยลูก อืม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 เนี่ยเอานี่น้ำนี่ค่ะ เอานี่หนึ่งหนึ่งกล่อง โอเค อันนี้ก็มีด้วย Already?
Yeah.
ลุงว่าลุงซื้อแล้ว โอเค you you one I do one. <laughs> คุณทิมไปเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน เออรอลุงอยู่นี่ก่อนลุง เดี๋ยวจะเพ้นเอาบรรยากาศ รอบๆแต่อาหารให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตั้งถาวรฟาร์มนั่นแหละค่ะ มักหยังวะติอยู่นี่ เพิ่นปลูกของกินหลาย <laughs> อีหลีค่ะทุกคนเบิ่งกล้วยเพิ่นพุ่นน่ะ กล้วยบักพร้าว กล้วยเพิ่นปลูกหม่องไหนก็งามหมดเท่าที่ยายเพ็ญสังเกตเนาะค่ะเนาะ ตรงห้องน้ำ เอาคือบ่เข้าห้องน้ำพ่อใหญ่ย่างเด้ แรกมาเบิ่งต้นมะพร้าวเขาอืม เราอยากมาเบิ่งต้นมะพร้าวน้ำค่ะทุกคน เนี่ยมุมทางนี้ก็มีสร้าง ยายเพ็ญกับปุ้นติ้มสิมานี่เป็นระยะระยะเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าทุกเดือนค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ทุกเดือนบางบางที่ก็สิ เอ่อ เว้น ประมาณเดือนกว่าๆจังซี้ เดือนที่สองมาอย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เรามัก เรามักอ่ากับเขาอยู่นี่แล้วก็ อ่า มาจังซี่ก็มักย่างเบิ่งรอบแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะทุกคนเบิ่ง สงสัยเพิ่นเลี้ยงปลาอืม Maybe they take care fish have fish อืม แล้วสะออนมะพร้าว มะพร้าวเขานำค่ะทุกคนค่ะพูดมันดกแฮง ของของเราเราบ่ดกจนเราได้ตัดทิ้งเนาะค่ะเนาะ อืม ย่างเบิ่งเด้ นะมะพร้าว สงสัยเลี้ยงปลา ทับทิมก็มีด้วย ทุกคนเบิ่งโซนมุมนี่ ปลูกกล้วยไว้อยู่นี่กล้วยก็งามเสยอยู่นี่ตรงนี้ อืม คือย่างเข้าไปคักแต่พอไง You walk so quick อุ้ยย่างดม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 มาโลด เนี่ยทุกคน กล้วย กอไงก็ใหญ่เบิ่งพุ่นน่ะมีแต่กอใหญ่ๆ พุ่น ปลูกหม้องไหนก็งามหมด มะพร้าวก็รู้สึกว่าสิดกทุกต้นเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะเอาไปย่างเบิ่ง Yeah, they have really good
What?
good ดิน ทุกคนเบิ่งดินเพิ่นดิน
Oh yeah, that's special for.
ดินดำ มากเลยที่เพิ่นเอาไปปลูกผักเนาะค่ะเนาะ
What's this? This is not your green pole.
Yeah, same.
Really?
This small ใบเตยเพิ่นมันเหมือนมันเหมือนของเธอที่ที่อยู่ที่บ้านว่าซั่นว่า ยายเพิ่นก็เลยว่าแม่นต้นใบเตย Same.
Hmm.
Yeah. Too much water เนาะ
I wonder if they sell. I wonder if they sell. You want, you need or
Mm, no, they not sell honey.
how, how do you know?
Oh, looking, no. Have everywhere in พยัคฆ์ Yeah.
Mm-hmm.
ทุกคนเบิ่งผักเพิ่นผักเพิ่นงามคักเลยผักจากนี่แหละที่คุณทิมซื้อเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะเอาจากนี่ไปพุ่นนะทุกคนเบิ่งพุ่นนะผักเพิ่นต้นใหญ่ว่าแตะปลูกใหม่ก็มี อันนี้ก็ใบกะเพรา Yeah, honey. กะเพราอืม
Here.
พริก
Yeah.
ว้าว
Lots of it. Oh.
เพิ่นปลูกใส่กระถางก็งามของเพิ่นพริกกับทุกคน ว้าว เนาะสวย
Yeah.
Yeah, you say can do inside, can looking inside.
Okay, I'm listening.
อืมทุกคนเบิ่งพริกกระโดกพ่อพริกสอนคิดถึงพริกแม่ยายเพ็ญเด้เนาะเดี๋ยวใกล้ได้เวลาปลูกคือกันยายเพ็ญกับแม่ยายเพ็ญก็สิลงมือนี่ล่ะ เดือนหน้าเนาะค่ะเนาะสิเคลียร์พื้นที่ค่ะ ทุกคนค่ะอู้สะออนสะออนพริกพริกอีตูก็มีมุมทางพี่เนาะค่ะเนาะของกินหลาย แต่ก่อนรู้สึกว่าสิมี
Look how black.
ดอกไม้แถวนี้หลายเด้อค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ย
Yeah.
หืม
Look how black the bin is that they got for planting there.
Yeah yeah yeah
Beautiful.
เพิ่นกำลังสิตกแต่งปลูกดอกไม้กับพร้อมกัน ปลูกใส่ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะอืมโอเค คุณทีม you not go toilet, not go ห้องน้ำ Yeah. ผักสดสะอาดปลอดสาร ตั้งถาวรฟาร์มค่ะทุกคนนี่ผักจากนี้แล้วที่เราไปขายให้เนาะค่ะเนาะด้านในออกยายเพ็ญเคยย่างไป เพิ่นสิขายเอ่อเพิ่นสิขาย เอ่อปลูกปลูกอันนั้นทุกคนค่ะมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะมะเขือเทศที่เป็นสีๆนะคะไปไปมาๆบ่เข้าห้องน้ำ <laughs> คุณทิมบ่เข้าห้องน้ำไปย่างต้นเบิ่งต้นมะพร้าวเขาเจ้าสวนมะพร้าวเขา <laughs> ยาอันนี้ they have too much coconut ของเจ้าของเราบ่เป็นหน่วยตัดทิ้ง <laughs> ไปย่างย่างดมดมดมไป ทุกคนเห็นบ่เห็นเห็นบ่ค่ะทุกคนค่ะเราหลังย่างดมดมดมไป ตั้งท่าไปเบิ่งบักพร้าวเขาเจ้า <laughs> คลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะมาทักมาทายเด้อกับบรรยากาศนอกบ้านค่ะทุกคนค่ะ มากินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะเนาะพาหลานสาวมากินข้าวแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม กลับบ้านเรา กลับบ้านลูก